My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
โอ้โห ตรงนี้มาแล้วตัวแรกมาแล้ว
โอ้ย
นี่เอง
ตัวแรกครับ <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยวตรงนี้คมดีเหมือนกันเลย
สวัสดีครับนานะพี่พี่นานา
ก็ balance นั่นแหละเอาง่ายๆแต่มันเป็นสไตล์จีน
จมจม หมอตะกลับเว้ยวิ่งขนาดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยหมอตะกลับ หมอบัตเตอร์บอกว่าวะ
ตะกับตะกับไม่ใช่บัตเตอร์บัตเตอร์สี
ไม่ลายมันไง
เออ ว้าแต้มที่สอง
นี่วะ เขามาเลยอยู่ยังเงียบอยู่นั่นแหละ
นี่ครับคือสูตรหนึ่ง <laughs> นี่แหละครับคือสูตรหนึ่ง นะครับนะนะ อีกหนึ่งแต้มครับผม สวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกๆท่านครับผม วันนี้เรามาอยู่กันที่ ประตูด่านครับ อยู่ในตำบลโพงามครับ ปราจีนบุรี <laughs> หมายนี้ก็เคยมา หลายๆครั้งแล้วครับ ไม่ค่อยได้ตัวเท่าไหร่ <laughs> โอ้ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีตัวหรือว่ามีไซส์ใหญ่ๆให้นานาได้ชมหรือเปล่า ก็นะหมายธรรมชาติครับ เอาแน่นอนไม่ได้ นี่ลองไปสองสามไม้ก็ พอได้อยู่ครับ ปลาหมอตะกับ โอเคครับ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม เช้าเช้าต้องรีบต้องรีบ <laughs> ก็เรียกว่าช่วงน้ำเดือด <laughs> โอเคครับลุยครับผม ตัวหนึ่งมัน ถ้าเราเอาปั้นใส่ตัวที่สั้นเอาตัวที่ยาวมันก็จะ มันก็พิ้วอ่ะเพราะว่า มันเกี่ยวแค่ขนมปัง <laughs>
มันแตก
แต่น้ำเข้า
มันเป็นไรไหม
น้ำเข้ามันก็หนัก
มันเป็นโฟมไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อ๋อโฟมเหรอมันโฟมไม่เป็นไร
เออ
มันไม่ใช่ไม้ทั้งไม้หรอก
เพิ่งเห็นไง
มันไม่มีที่ลง นอกจากตรงนั้นอะตรงเขาเล่นกัน จะดี
เขาเล่นหน้าดินนะ มันมากินเบ็ดแล้วนะ
พูดถึงกระชังแบบเนี้ยไม่ชอบ
ที่กระขาดขาดไม่ใช่หรอกกระชากมันออกจากกระชังเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ชอบปลานะคือไม่ชอบกระชังแบบนี้ เลยซื้อกระชังนี้มาทำเอา เพราะไม่ชอบ
ชอบติด
ชอบติด ซื้อซื้อซื้อแบบดีซื้อแบบดีที่ประมาณ แต่มันก็เท่าไหร่วะสี่ร้อยสามสิบสี่ร้อยห้าสิบ
ใช่ไหม
ถ้าทุ่นมันขยับดีๆ ทรงทุ่นให้นาๆได้ดี ดีอยู่นะ
มันไม่ค่อยขยับ ได้ของไม่มีแห
เอ้ยตักกูหน่อยตักกูหน่อย เอ้ยขอบคุณครับมาแล้วมาแล้วมา เห็นไหมทุ่นกันนิดเดียวเอง balance อ่ะ โอ้โห
ปลาอะไรจะเข้าดิ
นะครับนะนะ อีกตัวครับผมโอ้โหไซส์ฝ่ามือเลยครับ สวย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  มัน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  ลุยต่อครับผม ปุ๊ดเรียบร้อยเลย พอขึ้นมาปลาเล็กโอ้ตัวใหญ่เลยครับ
ดำโล
<laughs> เชี่ยเลยแหละ นี่ครับนะนะ โอ้กว่าจะได้ครับโอ้โห ครับผม ตอนนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วครับ โอ้ พอได้อยู่ครับวันนี้ ถึงจะ ได้ไม่เยอะก็ตามที พอได้วัด <laughs> ไม่ได้ตัวใหญ่ให้นานาได้ชมเลย ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างนี้แหละครับ หมายธรรมชาติ เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับผม ไปดูกันครับว่าวันนี้เราได้ปลาไปทำกับข้าวกี่ตัวกัน แย่แย่แย่ <laughs> นี่ครับนะนะ พอได้ทอด พอได้ทอด <laughs> ได้สองสามตัวเอง <laughs> ตัวเล็กๆก็จะปล่อยไปครับ ส่วนตัวใหญ่เอาไป ทอดกัน อย่างน้อยก็ได้ปลา ให้แมวได้กิน <laughs> โอเคครับ สำหรับน้าๆท่านไหนที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับผม แล้วก็ขอฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ได้ทำคลิปต่อๆไปครับ ส่วนทริปหน้าจะเป็นที่ไหน ดูอีกทีครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ